ทุกคนยังจำเรื่องแมงป่องผีได้ไหมครับ ผมทั้งปล่อย ทั้งฆ่า สุดท้ายมันก็ตามล่าเอาชีวิตผม อยู่มา ยังกระดิกอยู่เลยพี่เค พี่ไม่เคยเจอแมงป่องสีไหนแบบนี้มาก่อนเลยว่ะ เฮ้ยมันจะออกไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยมันสู้ว่ะไอ้เหี้ยมันสู้ว่ะ กูก็ไม่ได้ยุ่งกับมึงแล้วนะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แมงป่องไงพี่ เนี่ย
มันมาได้ไง
ไม่รู้มันอยู่ใต้ตีนผมเลย
โอ้ยนิวแก โอ้ยดูพื้นกระเบื้องแกก็เป็นสีดำเนาะ
ใช่
ดีนะแกยังเห็นน่ะ
เออไม่รู้เห็นได้ไง มันหันหน้ามาหาผม
แก บอกว่าให้ปิดไว้
พี่ถือศีลภาวนามาอยากให้ อุทิศอะไรให้มันดีๆหน่อยอะ มันต้องพึ่งพี่แล้วแหละ โอ้ยพี่ โอ้ยมันดีดนะ ล่ำลา ล่ำลา มึงอาจจะล่ำลาตัวเอง มึงอาจจะตายเพราะมันน่ะนิว มันดุมาก จะล่ำลาอะไร สมอง Birthday to you Happy birthday ร้องพร้อมกันเร็ว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เฮ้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  เย้เย้เย้
เหยียบแถว
เชี่ย เหยียบเต็มเท้าเลย ดูดิ เค
เมื่อกี้มันต่อจะบอก
บุรู้อ่ะแต่ว่าเหยียบรู้สึกว่าเจ็บอ่ะ นี่
น่าจะบ่น่าจะบ่
โคตรดุนะ ดูดิ ดี เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยมันต้องฆ่าหรือมั้งรุ่นนี้นะ ผมอยากถามความคิดทุกคนนะว่าการที่แมงป่องเข้าบ้านหลายๆตัวเนี่ยมันคือเรื่องซวยปะวะมันคือสัตว์มีพิษมันก็ต้องซวยดิวะแต่พอไปอ่านตำราใน Google แม่งบอกว่าเป็นสัตว์มงคล แมงป่องเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เพราะเป็นสัตว์มีพิษอีกชนิดหนึ่ง ถึงจะไม่มาแต่ถ้า คนแพ้โดนต่อยเข้าไปต้องร้องโอดครวญเป็นแน่ ตามโบราณเชื่อว่าหากเจอแมงป่องเข้าบ้านชอบดูหางที่ม้วนของแมงป่องดูตัวเป็นเลขเด็ดว่าได้เลข69หรืออาจจะนำบ้านเลขที่นำมาเป็นโชคได้ก็เหมือนกัน อ้าว มันบอกว่ามันเป็นสัตว์มงคลนะพี่ ตำรานี้ ก็บอกเป็นสัตว์มงคล ตำรานู้น ก็บอกเป็นสัตว์อัปมงคล แต่ผมไม่ได้กลัวแมงป่องนะ ไม่ได้กลัวจริงๆ
นิว
69ลองซื้อไหม
จัดแล้วล่ะ
ถูกดิหาขี้แตกเลยนะมึงเอ้ย <laughs> ได้เลขเด็ดว่ะ69ถามว่าผมจะซื้อไหม ซื้อดีรออะไรล่ะ หมายเลขไม่ถูกต้อง96กดค้นหา <laughs> ไอ้เหี้ย ก็คือเฉียดนะทุกคนเลขท้าย2ตัว29เนี่ย นี่นะ เลขท้าย2ตัว29ซึ่ง100 บาทกู แม่ง ซื้อข้าวแดกดีกว่า ทุกคน ไม่ว่าจะหวยไม่ว่าจะการพนันหรือว่าจะอะไรต่างๆที่เป็นการเสี่ยงดวงนะ ผมไม่สนับสนุนก็แล้วกันนะนี่คือการซื้อหวยครั้งแรกในชีวิตของผมแล้วก็เป็นการซื้อหวยแบบผิดกฎหมาย ก็คือซื้อหวยใต้ดิน แล้วก็ โดนแดก ไป100เยี่ยม very good แม่งป่อง ไอ้พวกเด็กแว้นที่มันแหกโค้งตายแล้วไปงานศพกันแล้วมันเบิ้ลรถส่งกันน่ะหน้าเมรุน่ะ มันเสียงดัง มันรำคาญ มึงบอกว่าเบิ้ลส่งเพื่อน เพื่อนจะได้ไปกลายไปเป็นเทวดาตัวน้อย เทวดาตัวน้อย
ทุกคน ตอนนี้ แม่งเกิดเรื่องใหญ่ว่ะ น้องโอมพามาเที่ยวเล่นไอ้เหี้ย ช่วงนี้กูแม่งซวยชิบหายเลย เดี๋ยวดูนี่ สภาพรถ พังไอ้เหี้ย ดู รถคือ ขยับไม่ได้เลยนะ เนี่ยพังหมดเลย ไอ้เหี้ยเฮ้ยซวยกันขนาดนี้ มันลื่น หินอ่ะ เหี้ยต้องเปลี่ยนคันใหม่เลยนะเนี่ย มันพังหมดเลยอะไรอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย ดู ดู แม่ง ดู อะไร ยกหักออกหมดเลยเนี่ย ท้องรถ อันนี้กราบข้าง เนี่ย บางโคนหน้าไอ้เหี้ย ชนอะไรรู้ไหมเนี่ยชนเสาไฟเว้ย ล้มเลย เสาไฟหักเลยมึงดู ไอ้เหี้ย มันเป็นโค้งมานะแล้วมันแฉลบกับดินพวกนี้น่ะ มันแฉลบกับดินเนี่ย กลิ้งเลย